พบกับ Marshall Emberton ii ลำโพงบลูทูธขวัญใจผู้รักในเสียงเพลงจะน่าใช้แค่ไหนมาเล่าให้ฟังค่ะ อย่างแรกที่เพื่อนๆจะได้จากการจ่ายราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ นั่นก็คือดีไซน์ตัวเครื่องของเขาค่ะ ดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าจัดจ้านออกแบบมาได้เท่เลยนะ เวลาเราถือเรามองเห็นก็รู้เลยแหละว่านี่เป็นเอกลักษณ์ของ Marshall นะคะ รวมถึงงานประกอบต่างๆของเขาเนี่ยก็เนียบทำได้ออกมาดีเลยค่ะ โดยรวมๆใหม่ถือว่าสมราคานะ เดี๋ยวยังไงใหม่ไปลงรายละเอียดให้ฟังค่ะตัว emberton ii เนี่ยเขาจะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นแรกมากนะคะทุกคน สิ่งที่แตกต่างกันเลยเนี่ยก็คือลายของหนังที่จะมีความชัดกว่า อีกหนึ่งเรื่องก็คือ knob ตรงบริเวณนี้เนี่ยเขาจะมาในโทนที่แตกต่างกัน แต่มองรวมๆแล้วเนี่ยก็ยังให้ความเป็น Marshall แล้วก็ให้ดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับรุ่นแรกค่ะ ซึ่งวัสดุหลักในการประกอบของเขาเนี่ยก็ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน โดยแบรนด์เนี่ยเขาก็เคลมมาเลยนะว่าพลาสติกที่เขาใช้มาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้แล้ว มาจากขวดน้ำแล้วก็มาจากไฟหน้ารถค่ะ ซึ่งใหม่ก็มองว่าเทรนด์ อี ยู ตอนเนี้ยเรื่องรีไซเคิลมาแรงมากทุกคน เราเริ่มเห็นวัสดุต่างๆ เริ่มหันมาใช้วัสดุรีไซเคิลมากขึ้น มีการเอาจุดตรงเนี้ยมาเป็นจุดขายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้ใช้งานอย่างเราอะเวลาซื้อมาใช้ก็รู้สึกเออสบายใจเนอะ เหมือนเราได้เป็นคนหนึ่งที่ช่วยรักโลกค่ะ มาดูที่วัสดุของเขานะคะ โดยด้านนอกตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นขอบยางนะทุกคน ซึ่งส่วนตัวใหม่ก็รู้สึกว่าการที่เป็นวัสดุแบบเนี้ยก็โอเคเลย เวลาที่เราถือจับต่างๆเนี่ยก็รู้สึกถนัดมือรู้สึกแน่นมือ รวมถึงเวลาที่เรามือเปียกนะคะ ถือแล้วก็ไม่รู้สึกว่าอ่ะเขาจะไหลหลุดมือต่างๆ หรือเปล่า และการที่เขาเป็นยางแบบนี้ทำให้เวลาที่เราวางกับวัสดุใดๆวางกับพื้นใดๆเขาก็จะมีความแน่นความเหนียวติดนะคะ ใครเคยเป็นป้าเปิดเพลงดังๆ แล้วลำโพงมันจะมีความสั่นๆนะด้วยความเป็นยางเขาก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้นะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือยางที่เขาให้มาเนี่ยจากการดูของใหม่ก็รู้สึกว่าเขาใส่มาให้หนาประมาณนึงเลยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องการกันกระแทกแหละ แต่ใหม่ก็แนะนำนะคะว่าอย่าทำตกจะดีที่สุดค่ะ อีกอย่างที่ใหม่ชอบนะคะ ก็คือตัวขอบยางของเขาสามารถถอดออกมาได้ค่ะทุกคน หลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวเราจะไปถอดเขาออกมาทำไมใช่ปะต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าโฆษณาของรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่ารุ่นนี้สามารถทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด ได้แล้วนะ หกเจ็ด มันมากแค่ไหนมันก็ประมาณสมาร์ทโฟนทั่วไปในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ โดยในโฆษณาของเขาเนี่ยก็มีการเอา Marshall รุ่นนี้ไปดำน้ำโชว์เลยมันก็เลยมองว่าเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ได้ตั้งวางไว้แล้วน้ำหกใส่หรือว่าเราเผลอทำเขาตกน้ำนี่นี่เลยเราก็สามารถแกะเขา ออกมาเช็ดทำความสะอาดได้ค่ะ ส่วนตัวดอกของลำโพงเนี่ยเขาก็จะหุ้มด้วยตะข่ายเหล็กแล้วก็ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ Marshall อยู่นะคะ และด้านบนปุ่มก็ให้มาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเขาจะมีปุ่มบลูทูธอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ control knob อยู่ตรงกลางที่จะใช้สำหรับการเปิดปิดเครื่องแล้วก็ control เพลงต่างๆ เดี๋ยวไม่เปิดให้ดูค่ะ นี่ ได้ยินเสียงปะ พามาต่อกันที่เรื่องการเชื่อมต่อนะคะสำหรับ Marshall Emberton ii รุ่นนี้เนี่ยรองรับบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งจากการลองใช้งานของใหม่ก็ใช้งานได้ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าใครที่จะเอาไปดูหนังดู YouTube เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เสียงไม่ค่อย delay ส่วนใครที่เป็นสายเล่นเกมอย่าหาทำนะคะทุกคน เพราะว่าใหม่ไป test มาให้แล้ว delay หนักมากๆ แล้วเขาก็ไม่มี gaming mode มาให้ด้วยก็อ่ะเอาไว้ใช้ฟังเพลงดูซีรีส์ตอบโจทย์ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องละกันก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถเชื่อมต่อห่างจากอุปกรณ์ได้ไกลถึง สิบ เมตร ซึ่ง สิบ เมตรใช้งานได้ประมาณไหนก็ถ้าเราอยู่ในห้องคอนโด ก็พอที่จะใช้งานได้ทั่วห้องนะคะ หรือใครอาจจะเอามาใช้ในออฟฟิศชั้นเดียวกันเนี่ยก็ได้อยู่ หรือใครที่อ่ะซื้อลำโพงไป เอาไปฟังเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปนอนโรงแรม ไปเที่ยวในที่ต่างๆ ใหม่มองว่าเวลาที่เราชาร์จแบตมือถือไว้ในห้อง แล้วหยิบลำโพงตัวนี้ออกมานั่งเล่นริมระเบียง ออกมานั่งเล่นกับเพื่อนนอกห้อง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ และรุ่นนี้เนี่ยเขาก็รองรับ Google Fast Pair ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้มือถือ Android อยู่ เวลาที่เราเปิดจะเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยกดไปใช่ปะ เขาก็จะเด้งหน้า interface ขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ ใหม่ก็ถือว่าอาสะดวกดีทำให้เราสามารถเชื่อมต่อเขาได้อย่างรวดเร็วค่ะ และความพิเศษและความแตกต่างของรุ่นนี้ที่รุ่นแรกไม่มีเนี่ยก็คือรุ่นนี้รองรับแอป Marshall Bluetooth ค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยใหม่ก็คิดว่าในแอปเขาจะมีลูกเล่นต่างๆให้เราเล่นได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เท่าที่กดเข้าไปดูเนี่ยเราสามารถทำได้แค่ปรับ อี คิว ตาม preset ที่เขามีมาให้ อย่างในเนี้ยก็จะมีมาให้แค่ สาม อันเท่านั้นนะคะ ที่เราจะสามารถเลือกได้ เราไม่สามารถปรับ อี คิว ที่จะ control เสียงเป็นกราฟได้ด้วยตัวเอง ก็หวังว่าในอนาคตเขาจะเพิ่มลูกเล่นตรงนี้ให้เราสามารถ custom เสียงที่เราอยากฟังได้นะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่เขาทำได้เนี่ยก็คือรุ่นนี้รองรับ Stack Mode Stack Mode คืออะไร คือการที่เราสามารถเชื่อมต่อลำโพงสองอันได้พร้อมกัน บางทีฟังอันเดียวอาจจะรู้สึกว่าดังไม่พอ ก็เชื่อมต่อ สอง ลำโพงไปเลยนะคะ ก็เพิ่มความดังเสียงให้มันกระหึ่มมากขึ้น แต่อันนี้ใหม่ไม่แน่ใจจริงๆนะคะว่า Marshall Emberton ทู เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดกี่อุปกรณ์ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้งานแล้ว หรือว่ามีเพื่อนเคยใช้งานเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะมาถึง part สำคัญนะคะของลำโพงก็คือเรื่องของเสียงจากการฟังลองใช้งานของใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเสียงเขาให้กระหึ่มมาเลยแหละ โดยลำโพงที่เขาใส่มาเนี่ยก็จะเป็นลำโพงขนาด สิบ วัตต์ สอง ตัว ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย และข้างๆกันเนี่ยเขาก็ใส่ตัว Passive Radiator มาให้ด้วยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใหม่รู้สึกว่าเขาเน้นไปที่เสียงร้องนะ และสิ่งที่เด่นรองลงมาเนี่ยก็คือเสียงดนตรีต่างๆ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยกำลังดีไม่ได้รู้สึกว่าแน่นจนบาดหูมากเกินไป แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายฟังรายละเอียดชัดๆนะคะ พวกเพลงแจ๊ส เพลงออเคสตรา เพลงคลาสสิก ที่มันจะมีแบบ มันยิบยิบย่อยๆแต่ไปหมดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจรุ่นนี้เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งย่านเบสของรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้มาเป็นลูกแบบชัดๆ แน่นๆ คมๆ เลยนะ ใครที่เป็นสายฟังเพลงแบบ pop band rock band ที่มีหลายๆ เครื่องดนตรีด้วยกันมีเสียงกลอง เสียงเบส เสียงกีตาร์ เสียงนักร้องเนี่ยเขาให้เสียงที่ค่อนข้างชัดเจนฟังแล้วสะใจเลย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายอิเล็กทรอนิกส์ ชอบฟังเพลงที่มันแน่นมาก มันตุบตุบมากแบบดุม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 มากๆอะไรอย่างเงี้ย หมายว่ารุ่นนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยสะใจไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่พี่ทีมงานของเราชอบมากนะแล้วก็มาป้ายยาให้ใหม่ลองเอาไปฟังดูนะคะ ก็คือการฟังพอดแคสต์ โดยรวมเนี่ยจากการฟังของใหม่รู้สึกว่ามีความนุ่ม มีมิติ มีความแน่นอยู่ฟังได้สบายเพลินๆ ใครที่เป็นสายชอบฟังก่อนนอนอะใหม่ว่าโอเคเลยนะ ฟังเพลินๆยาวๆหลับสบายค่ะ
And it goes like, ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you.
แต่จุดสังเกตเรื่องเสียงของ emberton ii รุ่นนี้นะคะ ก็คือด้วยความที่เขาออกแบบแล้วก็ตั้งใจจะขายให้เป็น outdoor speaker อะทุกคน เวลาที่เราเอามาเปิดฟังในห้องแบบในสตูที่ใหม่ถ่ายนะคะ เพดานไม่ได้สูงมากห้องเล็กๆเนี่ย แล้วเราเปิดเสียงเพลงดังๆ ก็จะรู้สึกว่าเสียงเบสมันจะมีความตื้อมีความตึบมีความแน่นมากเกินไป ซึ่งเสียงเขาว่าจะแตกต่างกันมากๆ เวลาที่เราเอาไปฟัง outdoor ในที่โล่งใหม่ก็เลยแนะนำว่าถ้าใครที่นั่งอยู่ในห้องอยากฟังเพลงที่ไม่ได้แน่นรู้สึกตึบขนาดนั้นเนี่ยก็ให้ปรับ อี คิว preset เป็นแบบ voice นะคะ เขาก็จะช่วยลดเสียงเบสลงได้นิดหน่อยค่ะ มาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องแบตเตอรี่ด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็น outdoor speaker ใช่ปะเขาก็จะต้องให้แบตมาที่อึดถึกทนอยู่ประมาณนึงนะคะ โดยรุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมว่าแบตเตอรี่ของเขาสามารถใช้ได้ยาวนานถึง สามสิบ ชั่วโมง จากการลองเอามาใช้ของใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันก็ถึง สามสิบ ชั่วโมงนะ ใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยชาร์จไปแค่ครั้งเดียวเองค่ะ และรุ่นนี้เนี่ยเขาก็รองรับ Quick Charge ด้วยนะคะ โดยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชาร์จ ยี่สิบ นาทีเนี่ยจะสามารถฟังได้ต่อเนื่องถึง สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าอยากจะชาร์จเต็มศูนย์ถึงร้อยเลยเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มาถึงจุดสังเกตข้ออื่นๆนะคะ เรื่องแรกที่ใหม่รู้สึกว่าน่าเสียดายมาก ด้วยราคาที่แบบอ่ะ เจ็ดพัน เนอะ เราก็คาดหวังว่าเขาจะใช้งานได้ครอบคลุมทุกอย่าง แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขากลับไม่ได้ใส่ไมโครโฟนมาให้นะคะทำให้ หนึ่ง เราไม่สามารถที่จะโทรเข้าโทรออกรับสายผ่านลำโพงรุ่นนี้ได้ และ สอง เขาก็เลยไม่รองรับผู้ช่วยอัจฉริยะต่างๆค่ะ ไม่สามารถพูดคุยผ่านลำโพงได้พวก Google Assistant Alexa หรือว่า Siri ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ รู้สึกว่าถ้ามีมาให้อ่ะมันจะเป็นอะไรที่สุดมากๆเลยอะเรื่องต่อมาเนี่ยก็คือด้วยความที่เขาให้วัสดุมาเป็นขอบยางใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าข้อดีเขาจะเยอะแบบที่ใหม่บอกไป แต่ก็มีข้อสังเกตอยู่บ้างเวลาที่ฝุ่นเข้าไปติดเข้าไปเกาะเนี่ยยางเขาเหนียวเหนียวอะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันปัดออกมายากจังเลยทำความสะอาดยากจังเลย บวกกับอีกหนึ่งเรื่องที่เขาสามารถถอดออกมาได้ใช่ปะก็เลยจะทำให้ฝุ่นอะชอบเข้าไปติดในร่องต่างๆนี้ แต่ก็มีข้อดีตรงที่อะเขาก็ยังถือว่าถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่าย แต่ก็อาจจะต้องใช้การทำความสะอาดที่บ่อยนิดนึงค่ะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือด้วยความที่เขาเป็นยาง แล้วด้วยความที่เป็น outdoor speaker ด้วยความอากาศประเทศไทย ด้วยความที่เราถือออกไปผจญภัยในที่ต่างๆ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสที่ใช้งานไปยาวๆ ปีถึง สอง ปี ยางก็อาจจะเสื่อมสภาพมีความเหนียวมีความหนืดอันนี้ก็อาจจะต้องรอดูต่อไปในระยะยาวค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของน้ำหนักของตัวลำโพงที่ใหม่รู้สึกว่าค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่ประมาณนึง โดยรุ่นนี้เนี่ยน้ำหนักของเขาอยู่ที่ เจ็ด ขีดนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเคลมว่าเป็น outdoor speaker จุดขายของเขาคือตรงนี้ใหม่ก็รู้สึกว่าถ้าเทียบเป็นตัวเลขจากการถือจับมือ มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่ถ้าเขาอยากออกแบบมาให้เราพกไปในที่ต่างๆ เอาไปใช้งาน outdoor น้ำหนักประมาณเนี้ยก็หนักอยู่เหมือนกันนะ ลองคิดสภาพว่าเวลาเราเอาไปใส่กระเป๋า กระเป๋าเราก็หนักขึ้นนะ ไหล่ก็เอียงอยู่เหมือนกัน แต่น้ำหนักของเขาก็ยังมีข้อดีนะทุกคน เวลาที่เราเอาไปใช้งานแล้ววางบนพื้นผิวต่างๆ ที่ต่างกันออกไปเนี่ย เสียงก็ไม่ค่อยเพี้ยนมากนะคะ ลำโพงเขาก็ถ่วงน้ำหนักอยู่ จะเอาไปวางฟังบนโต๊ะ บนเก้าอี้ บนถังน้ำแข็งเวลาไปปาร์ตี้ ก็ให้เสียงที่ใกล้เคียงกันค่ะ ในส่วนของราคา Marshall Emberton ทู นะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โดยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สี สีที่อยู่ในมือใหม่เนี่ยก็คือสีดำ Black and Blast นะคะ แล้วก็จะมีสีครีมอีกอันนึง ซึ่งสีครีมน่ารักมากทุกคนใหม่อยากได้มาก รวมๆแล้วเนี่ยราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเนอะใหม่ก็ถือว่าอะราคาก็สูงอยู่ประมาณนึง แต่ด้วยความ Marshall งานประกอบดีไซน์คุณภาพของเขาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อค่ะ ถ้าใครอยากได้ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ย ก็สามารถไปหาไปกดสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ mercular นะคะ ของเริ่มขาดแล้วแต่ว่า mercular ยังมีอยู่ แล้วก็มีทั้งสองสีให้เลือกด้วย เดี๋ยวมันจะไปกดสีครีมบ้างแล้วแหละ แต่ถ้าใครที่อยากได้แต่งบไม่ถึงนะคะ วันนี้ mercular ก็ใจดีนะคะ ส่งมาให้พวกเรา LDA Review เนี่ยแจกทั้งหมด หนึ่ง รางวัล แต่ก่อนไปฟังกติกาเนี่ยใหม่ขอแวะมาประกาศผลผู้โชคดีนะ จากคลิปรีวิว Xiaomi Smart Band เจ็ด ก่อนค่ะ ผู้โชคดีตามนี้เลย คุณสุภวรรณบี คุณไดมอนด์ไฟว์คุณแสงดาว คุณจงจิตผู้ระกรรม และคุณอนุมัติจันทรัตนาใหม่ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใหม่อ่านชื่อใครผิดไปเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะคะ กติกาการร่วมสนุกนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆตอบคำถามใต้คลิปนี้ใน YouTube นะคะคำถามคือถ้าเพื่อนๆได้ Marshall Emberton ทู เครื่องนี้ไปเนี่ยเพื่อนๆจะเปิดเพลงอะไรฟังเพลงแรก เปิดฟังกับใครเหตุผลเพราะอะไร คอมเมนต์มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ถ้าคอมเมนต์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง LDA Review ของเราแล้วเปิดแบบเป็นสาธารณะด้วยนะ แล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์เพจ Facebook LDA Review ด้วยนะคะ ยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ และคนที่จะได้ Marshall Emberton ทู เครื่องนี้ในมือใหม่ไปเนี่ยก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ระยะเวลาร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก ตุลาคมเลยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะประกาศผลในคลิปวันที่ สิบสาม ตุลาคมก็ร่วมสนุกกันได้เยอะๆนะคะ วันนี้ใหม่ไปก่อนแล้วค่ะ ใครอยากให้เรามารีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ เพราะว่าเราให้ดูอยากรู้ถามมา LDA Review ค่ะ บ๊ายบาย